สำบายดีพี่น้อง หำน้อยกอดเอิกเฮ็ดหยัง
<coughs> หนาวเพิ่นหนาว
บ่าวนันพี่น้องมาเล่นฮ้านเจเกาเหลา
สบายดีพี่น้องพ่อกับคือเก่ากับช่องหมอบ้านนอกพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สาวจ่อยก็มาพี่น้องเพิ่น
สวัสดีป้าลุงเพิ่นนะ มื้อวันมื้อก่อนคือว่าได้เงิน200เนาะ200
สบายดีดู
บาท
อันนี้บ่าว
หำน้อย
หำน้อยน่ะชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าหำเด้
แต่ก็สมชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
ชื่อเพิ่นน่ะหำน้อย เออ บ่าวคงพี่น้องกำลังเพิ่นเกียม
สมชื่ออยู่หำเพิ่นก็ใหญ่อยู่
สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยังแหละ สาวจ่อยมื้อนี้หน้าขาวพี่น้อง
นี่นำของข่อย ติดโควิดพี่น้องกันไว้
เพิ่นมาเล่นอยู่ฮ้านเจ๊เกาเหลาพี่น้องมื้อนี้ คือสิแม่นหาก็นอนตื่นเนาะมึงติดแก้มอยู่
เพิ่นเมารถบ่
เพิ่นเมารถพี่น้องมื้อ
เอาไปนอกหรอกเด้อ
เอ้า
บ่ได้เมารถบ่ เมาผู้ชาย
เอาน้ำมา
<laughs> เมาโควิดบ่ เพิ่นสิไปทำบุญมื้อนี้พี่น้องไปก็เขาบ่ให้เข้าวัดซ้ำ เพิ่นไปกับบ่าวโคง
อืม
สาวปิ่นพี่น้อง เขาบ่ให้เข้าวัดเขาย้านโควิด เขาล็อกดาวน์พี่น้องเพราะว่าโควิดมันระบาดหลาย
เขาไม่ให้เขานะเขาล็อกดาวน์จ้า
เขียนชื่อ
คนละเมืองแหละคนละบ้าน
ถ้าถามว่าจะอยู่เมืองใดถ้าเอาอยู่บ้านนาโมงว่ะเมือง
แต่หัวเด้ ว่าสิเฮ็ดวัดเพิ่นไปเฮ็ดวัด
บ้านนาโมงมันเขตแดนกับเมืองสอง
จำพรสวรรค์เขต
แก้บ่ได้
คอน
จ้า
มันอยู่ชายแดนเมืองสองคอนแหละครับบ่ให้เข้า
อำคนละบ้านเหมือนกันเธอ
ขันโฆษณาก่อนบัดไปขัน
เออคนละบ้านคนละเมืองล่ะ
รอบนี้ออกได้ก่อนจะขันได้
มันคนละบ้านจ้าพี่น้อง
ปวดหัวน้ำนี่
ขึ้นมาในย่างมาบ่นี่
แม่นอ้าวเขาไม่ข่าวก็ไม่ต้องข่าวจ้าเออ
เขาบ่ให้เข้าก็บ่ต้องเข้าแม่นบ่
แม่น
มีหมองสากแบตบ่อยู่นอก
บ่ได้แคร์ใครอีก เขาย้านโค
ข่าว
เพื่อเจ้า
วิด
กฎหมายนะพี่น้อง
มีหมองสากบ่
ย้านโควิดพี่น้องเขาย้านโควิดติดสาวจ่อยเขาเลยบ่ให้เข้า
น้ำร้อนกับน้ำเย็นพี่น้อง
น้ำร้อนกับน้ำเย็นกินใส่กัน
แม่น
เจ็บคอ
เธอก็เบียกได้โอ้
ยังคือ
อาการคือขนาดว่าสิสงสัยโควิดแล้วสาวจ่อยนี่
เอาไป
ฉีดยาเข็มหนึ่งก็อาจารย์เอาบ่อยู่อยู่เบิ่งคักแล้วไปเลาะลายเด้
ใช่พี่น้องใช่ ชีรอบหน้าสักสิ ไปเลยเนาะ
เข็มสอง
เอาไปที่สองให้จะเอาอยู่
ว่าไปเลยมันก็เงียบเหงาแล้วบ้านนี่บ่มีสาวจ่อย
ขนาดเข้มหนึ่งก็ยังพอตายพี่น้องกระโชกกระเชอยู่
บ่เพิ่นบ่คันเฮ็ดให้เพิ่นมีแฮงน่ะเพิ่นสิอมมื้อนั้นอม
อะซะ เออ
บาหลอดน่ะเพิ่นมีแฮงเนาะ
เออเนาะ
เออ
อมบะหลอด
เออเพิ่นอมบาหลอดเพิ่นมีแฮงยาวเพิ่น
บ่คงเรามีบะหลอดวิเศษ
เออ
เออ
เพิ่นว่าคันอมยาแล้วมีแฮงยาวแล้วบาหลอด
ยังยาโลดบ่
มาฮอดมาหลอดรถไข่แน่
ไข้อยู่คันไปอมมีแฮงอมเข้าไปก็จะงอแงกงอแงกโลดแหละ
มาแล้วมาใช่ไหม ฮะ
ไปเฮ็ดหยังวัดหำน้อย
มันนั่นไปกินข้าววัดนี่
เด็กวัด หำน้อยน่ะเด็กวัดพี่น้อง
เล็กมา
ว่าลงไปเฮ็ดเวียก แม่นบ่
กินข้าวเที่ยงกับหยังซะจ้ะ
มาได้กิน
บ่ทันได้กินบ่
มากินข้าว
ขึ้นมากินเจ๊กับเราสิเฮ็ดกินหยังวะมื้อนี้น่ะ
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังให้
มาสิโลกมาม่าไปสิไป
จะไปเฮ็ดเมนูหยังเจ๊กับเรา
แล้วแต่ถ้าบนพี่น้องตอนหากินบ่ได้
อืม
ถ้ากินก็สิไปโผล่อยู่ช่องใหม่
ฮะ
ก็สิแตกเนาะ
แขกเข้าห้านพี่น้องแขก VIP มาเข้าห้าน มาซื้อหยัง
แค่นี้คือภาษาพับปิดปากวะ
ซื้อทอง แขกบ่ซื้อบ่ใส่ผ้าปิดปากบ่
อืม
เห็นบ่ เพิ่นให้ใส่ผ้าปิดปากได้ นอกจากแพทย์แล้วเพิ่นให้ใส่ผ้าปิดปาก
แม่น
ซื้อแม่ใส่ผ้าปิดปากนั่นนะ
ท่านกีบดอกห้องแพ้ว
ซื้อผ้าปิดปากเพิ่นให้ใส่ผ้าปิดปากคิงคำลูก
เดี๋ยวพักก็บ่ใช่
สบายดีแม่
เดี๋ยวพะลุง อืม
เอาผ้าปิดปากไปขายให้อัน แขก VIP ลูก มื้อนี้
เที่ยงคืนเมื่อคืน
สะจอยมาเล่นห้านเจ้กับเราพี่น้องเอ้ย
เที่ยงคืนเมื่อคืนนอน
เที่ยงคืนนอน
อืม
คืนนี้จะโทรหาข่อยแต่ว่าเน็ตข่อยบ่มี
แม่
ข่อยฮับอยู่
ปั๊บสิรุนมาว่า
ฮับแต่ว่าบ่ได้ฮับก็บ่ได้เน็ตบ่มีเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
แล้วที่นุ่นโทรมาเนาะโทรมา
อ่า
นอนแล้วฉันนอนนอนอยู่เที่ยงคืนอืม
ขอเสียมาอีกคนนึงอีกคนหนึ่ง
ไปใส่หมูบ่น่ะ เสร็จนำบอกบ่นั่นว่าไปอ่านให้ป้าจะฟังหน่อยเน็ตข่อยบ่มีว่ะจังได๋สิว่าหมอขี้คุยบ่รับโทรมา เน็ตบ่มีพี่น้องเอ้ย
ก็บอกคนเลยเด้เมื่อคืน
บอกแล้วเนาะ บอกเพิ่นยังโทรนำๆเลย
คนบ่เชื่อเขาเนาะ
บอกเพิ่นบ่เชื่อบ่บอกให้ยังโทรนำๆนำได้ไหนนำมาก็
เชื่อนะพี่น้องเนาะ
เอา
คันสิเขียน
เชื่อ
ข้อความไปก็อ่านบ่เป็น
ว่า แค่
เอออย่า
ส่งคลิปเสียง
เอาไป
ตี
ก็ส่งไปบ่ได้
การโฆษณาอย่าตี
ที่ตามมาไปพี่น้อง
ถ่ายรูปคู่ดู เอาปากออกก่อนติ
อืม
ผ้าปิดปากออกก่อนติ ยันโควิดพี่น้องบ่ออกก็ได้พี่น้องยันโควิด1 2 3ว่าเมียน้อยเมียใหญ่พี่น้อง ขาดแต่เมียใหญ่
อืม
เมียใหญ่จักไปไส
บนไดหางเอาแม่ห้าง
เมียน้อยมาเมียใหญ่ไปเฮ็ดกินพี่น้องบ่ได้หลบได้หลีกเด้อเมียน้อยไปเฮ็ดกินจะได้เพิ่นหาของกินมาสู่ต้อนรับเมียน้อยพี่น้อง
เออ เพื่อสินะเพื่อสิ บ่ผิดยานะอ๋อ
เพื่อสิมาฉีดยา ฉีดยาแต่วันที่
แม่นเด้
19มื้อที่3ที่4เลยพี่น้องมื้อนี้สะจอยยัง โอ้ยังอันตรายอยู่
ยังแห้ง
ยังเงียบเหงายังหนัก คึกๆอยู่
บ่ที่จริงนะกับบ่ได้มาโหลดนะตอนนั้นคือขี่ซักยาเนี่ยมันจะขามันวุ่นท้องมันจะข้างโอ้
<coughs> นะ เจ้าต้องนั่งทางหลังแม่
ยแค่เตะนางทั้งหนาวโอ้ย
นั่งทางหลังบัดนี้
มันมัดเออฮะ
นั่งทางหลัง นั่งทางหลังมันจังบ่เมา
แดดพี่น้อง
เอาแดดกะยาแล้วเมาแดดใครก็เมาอันรถ
แค่นั้นมันท้องว่างพี่น้องว่ามากินเปรี้ยวสิแค่ไหนว่ามีแห้งพี่น้อง
มีแฮงยางรถบ่
เตะนั่งกินข้าวช่วยนะ
มาลงรถนำบ่อยากทันแม่นบ่
แล้วเออก็เลาะมาว่านอกก็เลาะไปเมื่อยพี่อ่ะ
เอา Data เบิดโอ้
เนี่ยนะครับ
เอาโทรศัพท์จะมาในสัวเขา
<laughs>
มันเบิดตลอดใส่ Data กัน
บ่าวนั่นเล่นจน data หมดพี่น้องเอาโทรศัพท์ป้าเพิ่นไปเชื่อมต่อนิดนึง ส่วนในช่วงโควิดมันต้องได้ใช้เน็ตเชื่อมต่อกันพี่น้อง <laughs>
อืม
เน็ตหมดแล้วพี่น้อง
บ่เขาก็ ซื้อมาแล้วมื้อเช้าแต่เขาสิ
เอาไว้อยู่เพื่อน
เสื่อมลงนี่แล้วเขาจะสิ
อืม
เติมใหม่นะ
มันกระเทินแหละ
มันก็เทิน
กระเทินแหละพี่น้อง
เขาก็กำลังสินะ
มีแต่ดาราพี่น้องไอ้มื้อนี้
อืมแต่ดารา
มีแต่ดาราอยู่นำกันขาดไปอีกซองหนึ่งบักโค้งมาวังหนึ่งนี่เพิ่นเมื่อแหละ มาแต่เลี้ยงงัวดอกเด็กเลี้ยงงัวนะ
ดารานี่
หำน้อยกินข้าวกับหยังล่ะหำน้อยมึงน่ะ กินหยังกับอยู่วัดน่ะกินหยัง
ต้มปลา
โอ
ปลาหยัง
้
จำปลาบ่
ปลาโตแซ่บเลยเนาะหำน้อย
จำปลาบ่
ไปสอนกุ้งอยู่หน้าหำน้อยไปมื้อแลงวันนั้น
เอาวันศีลวันศีล
มองถ้าเจ้าไปวันศีลลืม
เจ้าสวนพิษแล้ว
ว่าหยอกกันพี่น้อง
เอาไปตลอดเด้อ
ไปตลอดว่า
อ๋อ
กุ้งโอ้แซ่บได้มา
ได้
ตัวใหญ่ๆเว้ย
ว่า
อืม ถั่วใหญ่ๆ
แสดงว่า
เอาหมอเพิ่นบ่ได้กินดิบแต่ว่า
ถั่วใหญ่ๆเต็มๆอ่ะ
บ่ได้กินดิบดอกขัวสุกแล้วกิน
มาค่อยคือกินดิบ
คนเนี่ยบ่คนก็ปิ้งก่อนนะ
เอออย่านะ
แม่นบ่ว่าหมอน้องบ่กินดิบ
บ่กิน
บ่เชื่อพี่นะอืม
บ่กินดิบก็ดีแล้วเลย
เซ็ตโต๊ะเซ็ตตังจังนั้นเมียใหญ่จะออกมานี่วางเครื่องวางของน่ะ
เราต้องลวกกินทุกอย่างเลยเนาะแม่นบ่
ลวกเกือบทุกอย่างเลย
เออลวกทุกอย่าง
อืม
เกือบทุกอย่างเลย
ไอ้คงก็บ่ได้กินดิบแต่ว่า
เช็ดโต๊ะเช็ดตังเมียน้อยเพิ่นมาเฮ็ดอนามัยโต๊ะตังเจกับเราพี่น้อง
บ่ไร
เพิ่นสิขึ้นมาหาปิ้งไก่ขายพี่น้อง มาเล่นพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆมาหากินน้ำเย็นๆพี่น้อง อยู่ในเรือนไรก็เหงาแม่นบ่จ๊ะ
ไม่
เงา
อยู่แต่ในห้องก็เป็นไรม่วนบ่
ม่วนจ้ะเปิดแอร์เลย
ในห้องน่ะม่วนเปิดแอร์อัดนั่น
พอเริ่มพนะนักกับมันมีแอร์ดอก
ไปพัดลมพี่น้องเอ้ยนางว่าหยอกซื่อๆ
ว่าหยอกนะจ้า น่าจะเมื่อยเพลียเว้ย
นางเป็นคนใหม่เลยพี่น้องนางนอนแต่ในห้องไรสิเป็นลอย นางออกมาเปิดหูเปิดตาอยู่แสงแดดพี่น้อง
ไปใส่บาตรกับบริษัทพี่น้องเข้ามาให้ข่าวเลย
ไปแต่จักโมงครับไปซักเนี่ย
พระเจ้า
ไปแต่เช้าพุ่น
ไปแล้ว ข้าที่จะพกสิ่งละสีจ้าอืม
สิพบ่ถือบัตรไปนำ
เริ่ม
ดีแล้วเขายังให้เข้าไปในไปรษณีย์หั่นคันข่อยเป็นหมอคันข่อยรู้จักว่าเจ้าจะเข้าไปนำข่อยสิโทรบอกซะ
อืม
เห็นคนนั้น ผู้สาวหัวแดงๆหั่นไปจะให้เข้าเด้อซะ
อืม
เออมันสิว่าแล้วยันโควิดเขาบ่ได้ฉีดโควิด
และ และแต่หมอมหานว่านุพี่น้องเนาะอืม
เพิ่นไปเที่ยวซั่นนี่ไปแต่เช้าๆไปหาใส่บาตรอยู่วัดใหญ่พี่น้อง
อืม ใส่บาตร
บังเอิญโชคร้ายไปกะ
ไปกะฮักกะบุมพินพี่น้อง
บุญบ่มีก็เลยบ่ได้เข้าวัด <laughs> ไปหาใส่บาตรพี่น้อง
ไปเบิ่งพี่นะพี่นะยังบ่มาว่าซั่น รอสักครู่
โอ้ยหิวข้าวอะไรพี่น้องไอ้เจ๊กับเราจักไปไส
อ้าวเคยเห็น
เจ๊กับเราข่อยฮู้เด้อว่าจะไปไสนั่น
พูดมาแล้ว
เป็นหยังเจ้าคือฮู้
ข่อยฮู้ได้ข่อยฮู้บางหนึ่งนี่อาการบ่งบอกบางหนึ่งนี่ ตั้งแต่คลิปแรกพุ่นละ
แต่ว่าสิใครแน่เขาไปคั่นอยู่ในเนาะ
เว้าเล่นพี่น้อง
แต่ละคนก็เคยเฮ็ดที่เคยเห็นแล้วมันห่าง
เราไปเฮ็ดกิน เจกับเราไปเฮ็ดกินพี่น้อง
คั่นอยู่นอกมันมีแต่สามขั้นเด้
ได้ยินคลิปสักใหม่
อยู่ในมันบ่มีหลาย
มีหลายขันอยู่ได้นะ
อยู่นอกมันมีหลายสามขั้นเท่านั้น
จะเอาลงแล้ว อัน
ขั้นแล้ว
ขันอันอัตโนมัติได้เป็นแล้ว เออได้ข่อยสิบอกกันนั่นน่ะ
มีแต่ขั้นอยู่ในอย่างเดียว
เฮากดขันอัตโนมัติไว้บัดมันลงได้เฮามาขันอีกทีละขันข่อยก็ เจกับเราก็บักคงอะไรบอก
เออ
ขาดลายมันก็ได้ลายเงี้ยนะ
แม่นนะ
เข้าใจจ้ะนะ
แบบว่ามันให้มันเปิดแล้วเรามาคั่นเอาเนาะ
แบบว่าเฮาขันอัตโนมัติแบบว่า เฮาเอาลงคลิปเฮาบ่ทันสำเร็จแต่ว่าเฮาเปิดอัตโนมัติไว้ถ้าว่าคลิปเฮาสำเร็จมันก็แบบโฆษณามันเข้าเลยหั้นนะ แต่ว่าถ้าเฮา
ไปเฮ็ดมันก็เขียวขึ้นเลยแม่นบ่วะ
แม่นแล้วก็เฮาต้องมาเฮ็ดอันคันเฮาอยากขันทีละขันทีละขันเฮาก็เข้าอีกหั้นนะ
แม่น
คือเจ๊กับเราบอกเจ้าหั่นเด้เฮาไปขันตัวนั้นอีกบัดนี้ ตัวอันอัตโนมัติมีแต่จิ้มเข้าตัวนั้นซื่อๆ
คั่นน่ะเฮาคั่นเป็นแล้วบัดนี้แต่ว่าเฮายังเฮ็ดอัตโนมัติบ่เป็นนั่นนะ
เดี๋ยวสิบ
เฮาไปคั่นอยู่นอกนี่โอ้ยได้เงินน้อย
อกสอนกันไปพี่น้อง
คั่นอยู่นอก
หมอก็บ่เป็นดอกเจกับเราบอกพี่น้องเอ้ย
มันมีสามขั้นหนึ่งอยู่นอกเนาะ
บอกเด้อบอกวิธีเด้อ
เจกับเราบอกอยู่หมดคืนจังได้เป็นมื้อน่ะ
ว่า
ฮะ
บอกในมื้อแลงสอนนี่
มื้อแลงวะ มารวมตัวกันอยู่นี่เป็นหยัง
อยากเป็นกันพี่น้อง
มาชุมนุมกันอยู่นี่มื้อแลงเนาะ
แค่เสียคลิปคือกันสอนแหน่
นี่ว่ามื้อแลงมาชุมนุมกันอยู่นี่มื้อแลง
ถ้านักประชาการนายลงเองเขียนเองนะแม่
โอ้ยตกใจ
แล้วตอบคอมเมนต์มันอยากยากเด้อ
FC บอกให้สอนบทเรียนให้สะจ่อยสะจ่อยสิรับฟังอยู่บ่ นางว่านางบ่เป็นนางบ่รับสอน บ้านเจกับเรานั่นอยู่แคมทางพี่น้องดีแต่ขี้ฝุ่นบ่ไงพี่น้องเอ้ย คงดูน่ะรถไปรถมา
ไปกันมา
ไงกลุ่มๆเลย หำน้อยก็บ่เอาหาแนวมาบังขี้ฝุ่นแหน่
คือหา
เฮานอนแหละ พี่น้องไอเดียสิไปสอนอันขันโฆษณาแบบอัตโนมัติให้บ่าวนั่นพี่น้อง ขิงข้ามไปทางไหนลูก สิลาคลิปแล้วเด้อ มาฝากบ่ จากไปทางไหนขิงคำ
ห้องน้ำลงไปกินข้าววัดแล้วเลยสิขึ้นเมื่อบัดนี้
อืมอาจารย์ยังนอนรับ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
เออก็ได้
ไปที่แล้ว
หมอนี่หมอสิได้ลาพระจากเลยพี่น้อง
ยังอันยังเฮ็ดอันนั้นบ่แล้ว
ตามส้มคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดยังคุยขึ้นมาอยู่
สบายดี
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 ตอนเป็นหน้านั้นตามสัจจะที่กล่าวพนะ
ฝากหมอบ้านนอกนะ
นะจ๊ะ
อย่าลืมส่องบ่แน่ส่องบ่นั้นนะเด้อพี่น้องให้ลงความแล้ว
เด้อพี่น้อง
อ่า
ส่องบ่นั้นนะ
จากไฟจูงรถไปผู้ยายให้พี่น้องจะไปให้ไปนา
โตแล้ว
ไปเลยเด้อพี่น้อง
มา
พอกันคลิปหน้าพอแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเป็นหมกมวนนะ